สวัสดีครับพบกับช่อง YouTube สารพัดช่างครับ วันนี้จะพามาดู รถ HONDA อาการ ออกตัวแล้วกระตุกดับนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าจะเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทกันดูนะครับเดี๋ยวมาดูอาการว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ครับ นี่ครับ อีกทีครับอีกที นี่ครับ อาการก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ถ้าให้ผมเดาก็น่าจะเกิดจาก สปริงคลัตช์ก้อนนะครับขาด เดี๋ยวเราจะไปแกะกันดูนะครับ ว่าจะเกิดจากสาเหตุนี้หรือไม่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมตอนแกะกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีครับ เอา นี่ครับ เดี๋ยว มันต้องใช้รอบสูงนะครับถึงจะขี่ได้ ลองเอา ต้องเลียคลัตช์นะครับเหมือนเป็นคลัตช์มือนะครับ ผมว่า น่าจะสปริงคลัตช์นะครับแบบนี้ สปริงคลัตช์ก้อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมตอนแกะกันเลยครับ
ไปโยมนะ
นี่ครับเรามาดูกันเลยนะครับ
มานั่ง พูดถึงกัน
นี่ดิตื้อกลง
ไปนี่เก๋ว่าเลย ไปโยมมันเก๋ว่าหนูเลยอย่าลืมมาก้ามจากปากตั้ง เออแค่นี้ว่าลูก
รู้เลยไปตัวหน้าจ้างนู่น ปีไม่อะไรมัน
ไอ้วีบัง
รู้เลยวันนั้น
โอ้ยดำปีเลย
ไปตัวหน้าจ้างไม่ได้เล่นใจหัวเอ๊ะมันจะเล่นหนูผ่านก็โต้หัวหนูไม้ไม่หลับว่ะ
ไปลุกลงกันนั่น
ช่วย
มากินไม่เลยนะ
นี่นะจะปลิงไหนนี่กัด
บางที่เว้นตัวนู้นก็เป็นกันนะ
โอ้ยร้อนวะเนี่ย
หยุดก่อนไหม
หยุดก่อนนะ เดี๋ยวให้มันน่าร้อนนิด นี่นะครับ พามาดูนะครับสาเหตุที่ ทำให้ ออกตัวแล้ว กระตุกดับนะครับ นี่ครับเกิดจากตัวนี้นะครับ คันนี้ ที่ผมสันนิษฐานไว้ก็ สปริง คลัตช์ก้นนะครับ ขาด แต่พอดีรื้อออกมาแล้ว มันไม่ขาดนะครับแต่มาเจอสาเหตุกับ JD คลัตช์นะครับ หนึ่งคือ เฟืองแตกนะครับ นี่ครับ เฟือง JD คลัตช์แตกนะครับ ทำให้ไม่ทำงานนะครับ และสองก็คือ JD คลัตช์มันสึกเยอะนะครับนี่ครับมันเป็นร่องเยอะนะครับ <coughs> เนี่ยอย่างอื่นก็ดีหมดนะครับ ก็รื้อไปก็ได้เจอสาเหตุแล้วครับตอนนี้ก็ผมก็ได้ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมาลองสตาร์ทนะครับ ขี่ให้ดูนะครับ เอา นี่ครับ นี่นะครับโอเคปกติแล้วนะครับ ทุกอย่างที่มันเสียนะครับมันย่อมมีสาเหตุนะครับ เนี่ยตอนนี้ <laughs> ก็ปกติแล้วนะ พอดีตอนทำไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ พอดีทำคนเดียวนะครับไม่มีตากล้อง เนี่ยครับ ก็ เป็นปกติแล้วนะครับ นี่นะครับของเพื่อนๆถ้าเกิดอาการแบบ เวฟร้อยนะครับ เวฟร้อยหรือสปาร์กอะไรนะครับ ส่วนมาก ถ้าเกิดอาการ เข้าเกียร์แล้วก็ตกดับนะครับ อย่างอื่นไม่ต้องสนใจนะครับเราก็แค่มาดูเรื่องของคลัตช์ก้นนะครับ นี่ครับ JD นะครับ เพื่อนๆลอง ตรวจสอบดูนะครับ อาการเข้าเกียร์แล้วกระตุกดับคือมัน มีไม่กี่สาเหตุนะครับ เกี่ยวกับคลัตช์ก้นนะครับเราไม่ต้องไป ยุ่งกับ คลัตช์แผ่นนะครับมันไม่เกี่ยวกันนะครับ ถ้าเกิดอาการแบบนี้ก็ดูที่ คลัตช์ก้นอย่างเดียวนะครับ มันมีอยู่ประมาณ3สาเหตุนะครับ หนึ่งคือเราต้องตรวจดูว่า สปริงคลัตช์ ขาดไหมนะครับสปริงคลัตช์ก้นนะครับ สองคือตรวจดู JD นะครับ ว่ามันสึกเยอะไหมถ้าสึกไม่เยอะก็ ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ แต่นี่ ของลูกค้าเขาก็สึกเยอะนะครับเป็นร่องเยอะ สามก็ดูนี่นะครับ ลูกปืนในนี้นะครับ มันแตกออกไหมหรือว่ามัน ภาษาบ้านผมก็เรียกปลิ้นออกไหมนะครับ นี่ครับ แต่อันนี้ก็ ผมเลยเปลี่ยนทีเดียวเลยนะครับเพราะเฟืองมันแตกนะครับนี่ครับ ผมก็เลยเปลี่ยน โอเคครับเดี๋ยวให้เขากลับให้ดูทีหนึ่งนะครับ ว่ามันปกติไหมครับ
Tôi nhà ai về.
นี่ครับปกติแล้วนะครับ พอดีตอนทำนะครับผม ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับพอดีทำคนเดียวนะครับเลย ไม่มีตากล้องถือให้นะครับ แต่ถ้าของเพื่อนๆเป็นก็ ตัดอย่างอื่นทิ้งไม่ได้เลยนะครับ ผมบอกให้ได้คำเดียวว่า มันเป็นที่คลัตช์ก้อนนะครับ คลัตช์แผ่นไม่ต้องไปยุ่งมันครับ เนี่ยครับเผื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะครับได้ นำไปใช้จะได้ไม่ หลงทางนะครับ ก็มีความรู้อะไรก็มาแนะนำคอมเมนต์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับให้ช่อง YouTube สารพัดช่างด้วยนะครับ เพื่อนๆมีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ